สวัสดีค่ะ มาเจอกันช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้ไอจะมาพามาดูเจ้า2คันนี้เลยค่ะ รถกระบะหัวเดี่ยวเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอนิดนึงเนาะเดี๋ยวไอก็กดไลค์กดแชร์สักครู่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนาะหรือว่ามีคำถาม อยากจะสอบถามเนาะก็คอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ หรือว่าทิ้งเบอร์ลูกค้าไว้ได้เลยนะ แป๊บหนึ่งนะคะ 086315 7อ่ะ มา แนะนำสถานที่กันนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาไม่ถูกนะคะ เข้าไปในแฟนเพจของเรานะคะ เราปักหมุดไว้รอเลยนะคะ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์มาง่ายมากๆนะคะ ถ้ามาจากฝั่งพระราม2นะคะ ตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก่อนถึงสมาคมปักใต้นะคะ ก่อนถึงเยอะเลยนะ สังเกตง่ายๆนะคะ ลูกค้าจะเจอศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ แล้วเลยมาสักประมาณ200 เมตรนะคะ ก็จะเจอเต็นท์รถของเรานะคะ อยู่ติดกับศูนย์คอกพิทเลยนะคะ ถ้ามาจากฝั่งบางบัวทองเนาะก็มุ่งหน้ามาทางพระราม2นะคะ มาทางคู่ขนานเลยนะคะ ถนนกาญจนาภิเษกเนาะกลับรถลงมาเกือกมาแรกนะคะ เต็นท์รถเราอยู่ตรงตีนสะพานเลยนะคะ มาง่ายไม่มากๆ หรือว่าเข้าไปในแฟนเพจของเรานะคะ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไอพาดู คันนี้ก่อน เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ วันนี้นะคะจะพามาดูรถทำมาหากินแล้วบอกเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามานะคะ ประทับใจกันทุกคนนะคะ เพราะของเรานะคะ มีรถหัวเดี่ยวให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เกือบจะทุกแบรนด์เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไอพามาให้ชมก่อน 2 คัน คันนี้ค่ะ Chevrolet Colorado นะคะ เครื่อง 2.5 ปี 2018 เป็น single cab นะคะ คันนี้ ปี 18 เกียร์ธรรมดานะคะ ทั้ง 2 คันที่ไอพามาดูนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสนโลนะคะ รถที่ใช้งานแต่ว่าไมล์ไม่ถึงแสนโลนะคะ หายากเลยนะคะแล้วเป็นรถมือ 2 ด้วยนะคะ ได้ไปนะคะ ได้ทั้งสภาพนะคะ ราคาถูกใจกันแน่นอนนะคะ คันนี้อยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ รถปี 18 นะคะ เป็นเชฟราคาอยู่ที่ 329,000 บาท จัดได้เต็มจัดได้เกินราคาตัวรถนะคะ เงินเหลือกลับบ้านเลยนะคะ แล้วไฟแนนซ์ของเรานะคะ จัดผ่านเร็วมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือน หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ หรือว่าเป็นเอกสารที่ลูกค้าใช้ทำงานนะคะ รับรองเลยนะคะ ออกง่ายเอกสารครบ 2-3 วันทำการนะ คันนี้อ่ะให้ดูก่อนเลย สีขาวสวยๆเลยคันนี้นะคะรถมือเดียวออกปี 18 แท้ไม่ลากจดนะคะ หัวเดียวโฉมใหม่นะคะ ภายในก็รุ่นใหม่แล้วนะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ คันนี้บอกเลยกำลังเครื่องเขาดีมากๆนะ ดูในส่วนของด้านหน้าของเขาทันสมัยมากแล้วนะ แล้วด้านหน้าเขาก็ เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำอันนี้ก็จะดูเท่เลยนะคะ สีรถสีขาวนะคะ
หายากนะหัวเดี่ยวโครเมียมอ่ะ
อ๋อหัวเดี่ยวโครเมียมหายากด้วยนะคะ พี่เขาแจ้งมาอย่างนี้เนาะโลโก้ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบเลยนะ ชัดเจน ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นเชฟโรเล็กนะคะ มาในส่วนอะไรนะคะ
มีแค่เชฟเป็นแหละที่ทำ
มีแค่เชฟเท่านั้นที่ทำด้วยนะคะ ให้เต็มขนาดนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปเปรียบเทียบกับอีกคันหนึ่งเนาะอันนี้เรื่องของไฟก็ดีไซน์มา แน่นอนค่ะ สวยเลยนะคันนี้ และที่สำคัญนะคะ ไฟใหม่ไม่มีเหลือง นะคะ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะคะแล้วมาถึงนี่ก็คือ เรียกว่าสภาพที่มาจากเจ้าของเดิมเลยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการบิวต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราไลฟ์สดนะคะรถของเราที่เข้ามาใหม่นะคะ คือเรายังไม่ได้ทำการคลีนให้ดูสดๆแบบนี้เลยนะคะ แน่นอนว่าถ้ารับสภาพนี้ได้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ก่อนออกมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าได้ไปใช้งานต่อยาวๆเลยนะคะ ไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอนมาในส่วนของล้อ เดิมแม็กเดิมนะคะ เดิมๆจากศูนย์เลยนะคันนี้ นะคะรถ ก่อนออกเราก็จะ มีตรวจสอบให้นะคะ เช็คในส่วนของเครื่องเกียร์นะคะ ช่วงล่างเนาะเราจะดูแลให้มีการบิ้วคลีนให้ แล้วก็จะมีในส่วนของล้างขัดสีนะคะทำความสะอาดภายในฟอกเบาะซักพรมมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ รับรองว่าได้ไปนี่3 เดือน 6 เดือนแรกนะคะ มีปัญหานะคะ เอาเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ถือว่านานอยู่นะ 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะสำหรับรถมือ 2 เพราะว่าบางที่เขาไม่มีรับประกันให้ด้วยนะ แต่Kitsadagoodcarมีจ้า มาในส่วนของกระจกมองข้าง ถูกแล้ว กระจกมองข้าง ไป อ่ะกระจกมองข้างเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ อันนี้เขาก็ให้มากันสาดนะคะ มีกันสาดพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ขอบยางของเขาก็ยังแน่นปึกอยู่เลยนะจ๊ะ ไม่มีกรอบไม่มีแห้งเลยนะคะ ให้ดูสดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวจับถนัดมือเนาะสีตัดกับตัวรถเหมือนกัน โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ แน่นอนว่าไม่เคยผ่านการเฉี่ยวชนมาแน่นอนนะคะ มาให้ดูเรื่อยๆเลยค่ะพี่ตากล้อง มาเรื่อยๆเลยค่ะ มาไอพามาดูด้านหลัง นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้กระบะ Chevrolet Colorado เครื่อง 2.5 ดีเซลนะคะ ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ จัดได้เต็มจัดได้เกินราคาตัวรถ คันนี้ผ่อนสบายๆ 6 ปีอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาท บวกลบไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ เรียกว่าเอาไปใช้งานนี่คุ้มสุดคุ้มเลยนะสำหรับรถที่รถมือสองที่ผ่อนอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วก็สภาพป้ายแดงขนาดนี้ อ่ะดูด้านหลังนะคะโลโก้อยู่ครบทุกจุดไฟท้ายนะคะไม่เคยมีเปลี่ยนมาแน่นอนการันตีสภาพให้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไอ ไม่เปิดได้ไหมไม่เปิดเนาะ
ไม่ต้องเปิดแล้วนะเดี๋ยวพี่ต่อ
อ่ะให้ดูด้านในอย่างนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าภายในเขาไม่ช้ำเลยนะเขาเรียกอะไรแม็กไลเนอร์
ไม่มีรอยใช่แม็กไลเนอร์
เนาะ ไม่เคยเรียกว่าไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะคะให้ลูกค้าดูสภาพแบบนี้เลยนะคะเรายังไม่ได้ทำการ clean เลยนะ
ไม่มีรอยอ่ะ
ไม่มีรอยเลยนะคันนี้บอกเลยว่าได้ไปโคตรจะคุ้มเลยนะคะไอ้บอกเลยประหยัดไปเป็นแสนแต่ว่าได้รถที่สภาพป้ายแดงแล้วก็ไม่ถึงแสนโลนะคะ เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ เรียกว่าคันนี้คุ้มค่าเลยได้พาไปดูด้านในดีกว่าปะ อ่ะ นี่พาดูด้านในกันก่อนเลยบอกเลยนะคะว่าเจ้าของดูแลอย่างดีกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ
แจมพาร์ทโฟ
บอกไว้ก่อน อ่ะ
เห็นคริสต์มาสนะ อย่าพักให้สุดนะ ค้าง ปิด อย่าค้างให้สุด เออต้องจะยื่นตัวขึ้นหน่อย
หนูเตี้ย นะคะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกไมล์ไม่ถึงแสนโลจริงๆนะคะคันนี้รถปี 18 ไมล์อยู่ 70,000 โลเป็นรถที่เขาใช้งานจริงๆแต่อยู่ประมาณ 70,000 โลเรียกว่าใช้งานมาน้อยเลยนะสำหรับรถที่เขาใช้ทำงานนะคะเรียกว่าได้ไปคุ้มค่าเลยนะคะคันนี้ราคาหันลงเป็นแสนไมล์น้อยนะสภาพข้างในเราให้ดูเลยนะคะอันนี้เรายังไม่ได้ทำการคีนเลยนะคะพวงมาลัยฟังก์ชันทุกอย่างนะคะเดิมๆจากศูนย์ เดิมๆทุกอย่างจากศูนย์หมดเลยนะคะด้านหน้าเขาก็อะไรนะคะ
เหมือนรถในโชว์รูมเลยนะ
เหมือนรถอยู่ในโชว์รูมเลยนะคะพี่ตากล้องบอกนะคะแอร์เย็นแอร์ยังเย็นฉ่ำอยู่เลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆ อย่างที่ไอบอกกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย นะคะ อ่ะ ให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะคะก่อนออกเรามีการทำคลีนทำความสะอาดให้นะคะ มีสำหรับรถคันนี้เนาะไอก็จะให้ในส่วนของพ่นกันสนิมฟรีนะคะมีฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อให้ฟรีด้วยนะคะแถมเขาเรียกอะไรยางปูพรมให้ใหม่อีกด้วยนะคะ2ที่เนาะ2จุดนะคะอันนี้ก็ให้ไปเลยนะคะสำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะติดต่อมาเลยนะคะที่เบอร์ 0832222203 นะคะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6เกียร์6 speed เนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนะคะราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆอยู่ที่ 6,000 เท่านั้น ได้รถที่แบบเราเอาไปใช้งานอ่ะต่อเดือนอ่ะ 3-4 หมื่น up อะลูกค้าขาแต่ว่าผ่อนอยู่ประมาณ 5-6,000 บาท
อืม
โคตรจะคุ้มนะคะ ด้านหน้าเขาก็ดีไซน์มาไม่ได้แบบว่า เรียบๆนะเขาก็มีดีไซน์มีที่วางของใช่ทันสมัยเลยแหละคันนี้นะคะแล้วก็มีช่องใส่ของนะคะ ปกติเลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากจะเชื่อเซลล์นะคะ ก็ดูสภาพในกล้องได้เลยนะคะ ว่าอันนี้มันไม่หลอกตากันแน่นอนเนาะ อันนี้เชื่อมเนาะ อันนี้ก็
AUX USB
USB นะคะ ก็ยัง ทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติเลยนะ
ตัวนี้ ตัวนี้มันเหมือนต่อบลูทูธได้ด้วยเนี่ย ต่อบลูทูธใช่บลูทูธ
ต่อบลูทูธได้ด้วยใช่ไหม โอ้เรียกว่าได้ไปก็
ครบ
ครบเลยนะคะคันนี้ถึงจะเป็นหัวเดี่ยวไว้ใช้ทำงานนะคะ แต่ฟังก์ชันข้างในเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกเลยนะไอพาไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่าไปอ่ะ ไอพาดูอีกคันหนึ่งนะ คันนี้นะคะ Nissan Navara นะคะ เครื่อง 2.5 เหมือนกันนะคะ เครื่อง 2.5 ดีเซลเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน คันนี้นะคะ ปี 20 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท รถปี 20 นะคะ 399,000 บาท ไม่ถึงแสนโลเหมือนกันนะคะสำหรับ คันนี้นะคะที่เข้ามาอ่ะให้ดูด้านหน้าก่อน มันก็จะต่างกันอะเนาะกับเชฟนะ อันนี้มันก็จะ
อันนี้ไม่มีโครเมียม
<laughs> อะไรนะคะ
อันนี้ไม่มีโครเมียม
อันนี้อ๋อเราไม่พูดได้ไหมอ่ะ <laughs> พี่ตากล้องบอกอันนี้เราไม่มีโครเมียม <laughs> เรามีแค่ตรงโลโก้ <laughs> นะคะ แต่มันไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนนะคะ
แล้วแต่คนชอบไง
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบรนด์ไหนนะคะเช
แต่ไลฟ์สไตล์
ฟนิสสันโตโยต้ารีโวอย่างนี้เนาะฟอร์ดเรนเจอร์อย่างนี้นะคะ ก็เราก็มีให้เลือกกันเกือบครบทุกแบรนด์เลยนะคะ ด้านหน้าของเขาอันนี้มันก็จะเป็น
ฟอร์ดให้เยอะเลยตอนนี้
ฟอร์ดก็ให้เยอะเหรอ
ฟอร์ดก็เยอะตอนนี้
<laughs> นะคะ อันนี้เขาก็จะแต่งมาเนาะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ตูน
เขาเรียกอะไร
ก็เป็นแบบเหมือนแต่งมาเนาะเป็นสีเทาตัดกับสีด้านล่างของเขานะคะ ก็เป็นขาวดำเทาแหละสามสีเลยนะคะ ให้มาไฟหน้านะคะ ใสเลยนะ ดวงใหญ่เห็นชัดเจนแน่นอนนะคะ มาให้ดูเรื่อยๆก่อนคันนี้จะดูเหมือนทรงจะสูงจะอ้วนกว่าตัวเชฟนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเท่านั้นนะ ยางทุกอย่างนะคะ เดิมๆเลยนะคะ แต่ไอแจ้งอย่างนี้ก่อน รถทุกคันของไอถ้าลูกค้าเข้ามาดูสภาพแล้วก็คือมันคือสภาพที่มาจากเจ้าของเดิม แต่ก่อนออกถ้าอะไรมันไม่พร้อมใช้งานนะคะ เรามีการปรับเปลี่ยนให้นะคะ สลับเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราคุยรายละเอียดกันเนาะก็มาในส่วนของกระจกมองข้างสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ตรงนี้ นะคะ ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานใด ๆ นะ ขอบยางนะคะ อยู่เรียกว่าอะไรยังแน่นอยู่เลยนะ ไม่มีกรอบแตกแน่นอนนะคะ อย่างที่บอกว่า รถมันวิ่งมาไม่ถึงแสนโลแล้วมันเป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะคันนี้เรียกว่าสภาพป้ายแดงเลยละกันนะคะตัวจับถนัดมือเนาะมาสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะโลโก้ทุกอย่างมีที่เหยียบขึ้นด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เหยียบให้ดูนะมีที่เหยียบขึ้นด้วยนะคะขึ้นง่ายอ่ะมา เรื่อยๆเลยค่ะมาดูด้านหลังโอ้โหอันนี้ก็ให้ไฟใหญ่มาเชียร์ นะ ไฟใหญ่ไฟเดิมไม่เคยมีเฉี่ยวชนนะคะรับประกัน ในส่วนของสภาพนะคะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะคะคันนี้ไอบอกราคาแล้วเนาะคันนี้นะคะย้ำอีกทีหนึ่ง Nissan Navara NP 300นะคะเครื่อง 2.5 ปี 2020 นะคะเป็นตัว SL นะคะคันนี้ก็เกียร์แมนนวลเหมือนกันราคาอยู่ที่ 399,000 บาท 399,000 บาทผ่อนเท่าไหร่คะคันนี้นะคะ84 งวดเอาไปเลยประมาณ 7,000 บวกลบไม่เกินนี้นะคะ รถปี 20 ผ่อนประมาณ 7,000 คุ้มอย่างที่ไอบอกทำงานทีได้ 3-4 หมื่นผ่อนรถไม่ถึงหมื่นเลยด้วยซ้ำนะคะเรียกว่าได้รถไว้ใช้งานนะคะดีกว่าเราไปเช่าเนาะ ได้รถคันใหม่ไว้ใช้นะคะแล้วก็แบบนี้ก็ทำได้หลายอย่างเลยนะไอลืมบอกใครที่อยากได้แบบนี้นะคะแต่ว่าอยากได้เป็นตู้ทึบนะคะเรามีให้ตู้ทึบใหม่ด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันนะคะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะคะเข้ามาดูก็มาดูสภาพหัวเดี่ยวไว้ก่อนเนาะแต่พอถึงวันทำงานจริงวันอยากออกรถอย่างเงี้ยอยากได้เป็นตู้ทึบนะคะเราก็มีเหมือนกันเนาะมาฝนตกแล้วคันนี้ให้ดูแม็กไลเนอร์ ยังไม่ช้ำเลยนะคันนี้ <laughs> รถปี 20 แน่นอนว่าเขาวิ่งมาน้อยเนาะ แน่นอนว่าการใช้งานเขาก็ต้องน้อยเหมือนกันไปไอพาดูด้านในดีกว่า
นี่คันนี้ได้บอร์ดหนัง
แป๊บหนึ่ง นะคะ เพราะว่าเราซ้อมมาแล้วจากคันนู้น นะคะ ปี 20 ไมล์ไม่ถึงแสนโลไมล์ยังไม่ถึง 20,000 โลเลยด้วยซ้ำคันนี้นะคะบอกเลยนะคะไมล์อยู่ที่ 130,000 โลเท่านั้นนะคะ โอ้ย 13,000 โลเท่านั้นนะคะโอ้ยอะไรเนี่ยสับสนนะคะไมล์อยู่เพียง 13,000 กิโลนะคะเรียกว่าคุ้มค่ารถปี 20 หั่นไปเป็นแสนนะคะได้รถ
หลายแสน
ไมล์น้อย หั่นไปเกือบครึ่งเลยเนาะถ้าเราออกป้ายแดง
เออครึ่งเลย ใช่
นะคะบอกเลยได้คันนี้ไปคุ้มค่าเลยนะ
ดูดิข้างบนยังอยู่เลย
ยังไม่หลุดลอกเลยนะคะลูกค้าดูแลมาอย่างดีทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
เขาใช้หรือเปล่า
เขาใช้หรือเปล่าใช่ไหม เบาะเราก็ให้มาเป็นเบาะหนังด้วยนะคะยังไม่ช้ำเลยนะคะ
หนังแบบระบายอากาศด้วย
เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ระบายอากาศรูระบายอากาศเนาะก็คือว่า
ใช่ คือมันจะไม่อมร้อนมาก
นั่งเนี่ยก็คือใช่แล้วไอหัวตรงเนี้ยเขาก็ ปรับได้ด้วยเนาะก็คือเดินทางไกลอย่างเงี้ยทำงานเดินทางไกลก็คือไม่ปวดเมื่อยทั้งคนขับแล้วก็คนนั่ง
เนี่ยปรับได้
นะคะได้ไปคันนี้เรียกว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยนะคันนี้
ดูสภาพก็พอ
ดูสภาพก็พอใช่ไหมคะ
ใช่ดูดิ
นะร้อน <laughs> นะคะ
ก็ว่าแล้ว
โอ้ยแอร์เย็นนะคันนี้ได้ไปฟังก์ชันจอเดิมๆนะคะจากโรงงานจากศูนย์นะคะ อันนี้เขาก็ออกแบบมาไม่ได้แบบว่า กิ๊กก๊อกนะ
นี่เจ๊ขอถั่วเจ๊
ดีไซน์เขาก็ดีพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ช่องใส่ของนะคะอันนี้เขาก็ให้มาเหมือนกันเนาะ
ถั่วและถั่วและ ถั่วและ
อันนี้ก็เรียกว่า ก่อนออกเรามีการทำคีนให้นะคะตรงนี้ถ้าไม่ชอบ
รถอยู่ปะ
<laughs> เราคีนออกให้เนาะ
รถอยู่เอาของถั่วนี่ของถั่ว
<laughs> นะคะก็เดี๋ยวไอพาไปสรุปด้านหน้าละกันปะ ฝนตกแล้วมาไอย้ำให้อีกทีดีกว่า สักครู่นะคะ
ทวนหน่อยครับทวน
อะไรนะ
ทวนทวนทวน
ได้จ้ะเดี๋ยวไอย้ำให้อีกรอบหนึ่งอ่ะเริ่มคันนี้ก่อนนะคะคันนี้นะคะ Nissan Navara NP 300นะคะเครื่อง 2.5 ปี 2020 ค่ะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะไมล์เพียง 13,000 กิโลเท่านั้นนะคะได้ไปใช้งานกันยาวๆคุ้มเลยนะคะส่วนคันนี้นะคะ ส่วนคันนี้ Chevrolet Colorado นะคะปี 2018 นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ 329,000 บาท ทั้ง2คันนะคะจะได้เต็มจัดได้เกินฟรีดาวได้นะคะลูกค้าเข้ามาถูกใจในสภาพแน่นอนนะคะแล้วเราก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะบอกเลยได้ไปใช้งานกันยาวๆนะคะหรือว่าอยากเอาไปใส่ตู้ทึบอยากใส่คอกบอกเราได้เลยนะคะเรามีบริการให้ นะระวังรถค่ะ ไอพาไปดูหน้าร้านดีกว่าไป ก็ยังไงก็สนใจรถคันไหนนะคะก็ติดต่อมาหาไอได้เลยค่ะ 0863157774 นะคะ โชว์รูมของเรามีรถให้เลือกแทบจะทุกประเภทเลยนะคะรถใช้งานนะคะรถเที่ยวรถหรูนะคะนี่ลูกค้าก็มาดูรถนะคะก็มีทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะวันอาทิตย์นะคะแล้วเราก็ยังมีกิจกรรมอยู่ด้วยนะคะกิจกรรมวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ของเรานะคะเราก็บอกเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะที่เราจัดกิจกรรมเนาะก็เหมือนเดิมค่ะโชค3ชั้นของเรายังอยู่แต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแต่ว่าโปรจอง 1,200 บาทอันนี้เราให้ลูกค้าถึงสิ้นปีเลยนะคะโปรโมชั่นจอง 1,200 ออกรถ 1,200 ขับฟรีสูงสุดถึง 120 วันอันนี้เราก็ยังให้ถึงสิ้นเดือนเลยนะ กิจกรรมของรางวัลของเรานะคะ อันนี้เราก็แจกไป เรียกว่าออกไปจนจะเกือบหมดแล้วนะ ลูกค้าแค่เข้ามาในเต็นท์นะคะ ก็ได้ของติดไม้ติดมือไปแล้วนะ วันนี้กิจกรรมวันสุดท้ายนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาดูรถอะไรอย่างนี้เนาะโอนจองอย่างนี้นะ เราก็มีจับฉลากอันนี้ไว้ให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ แค่จองรถเนาะก็ได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ฝากกิจกรรมไว้ด้วยค่ะ ก็ก่อนอื่นที่จะ ก่อนจะไปเนาะไอ้ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะ แฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ รวมถึงช่อง YouTube นะคะ TikTok ที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันเลยนะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หรือว่าเบอร์ 0832222203 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย